ผมเชฟอุทัย วันนี้เราพามาที่ฟาร์มกวาง Cervidae เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง
ท่านผู้ชมครับเราได้สิทธิพิเศษสุดๆในรายการของผมเท่านั้นนะครับวันนี้และเป็นรายการแรกใช่ไหมเชฟอุทัย
ใช่ครับได้รับเกียรติมากเลย
อ่า <laughs> ดีใจมากครับเอาละ
ครับ
สงสัยใช่ไหมครับว่าอยู่ข้างๆนี่ผมผมคือใครคุณกรณ์ครับคุณกรณ์แล้วก็น้องตู่ครับ
ครับ
เป็นเจ้าของชื่อว่าสถานที่อะไรครับ
ชื่อว่าอ่า Cervidae ครับ
ที่นี่คือจังหวัดตรังจังหวัดตรังนะครับเรามีของดีด้วยนอกจากหมูย่างตรังเนาะ
ครับ
เรามีกวาง กวางเนี่ยเป็นฟาร์มเลยนะครับแล้วก็ชื่อ Cervidae
ครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคนในจังหวัดตรังเนี่ยรู้ในชื่ออื่นไหม
อ่า
ชื่อฟาร์มชื่ออะไรไหมครับ
ครับยังมีอีกชื่อ
ก่อนก่อนที่จะเป็น Cervidae
ก่อนที่จะเป็น
อ่า
Cervidae ที่อ่าคุณพ่อผมเนี่ยครับอ่าก่อตั้งฟาร์มเมื่อ
อืม
ยี่สิบ ปีที่แล้ว ฟาร์มของเราก็ชื่อว่าโชคอำนวยฟาร์มกวาง
ฟาร์มโชคอำนวยเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ใช่ครับ
คนตรังนะรู้อยู่แล้ว
โอ้โห
แต่นักท่องเที่ยว
ไม่รู้
ไม่รู้ครั
ไม่รู้
<laughs> เรา
บ
วันนี้เราจะมาสื่อสารให้จะพามากิน
ไม่รู้เลย อ่า
มาเที่ยวอ่าเพราะที่นี่เขามีฟาร์มเยอะมีกวางเยอะ
โอเคโอเคโอเค
ครับ
วันนี้รู้สึก exclusive มากอ้าว
อ่า
กินไรกันนะ
ว้าว
สเต็กกวางลองไหมอ่ะว้าว
โอ้
น่าทานทุกอย่างเลยอะ
<laughs> มากันเมื่อไหร่เนี่ย
โห เนี่ย เดี๋ยวก่อน
ครับ
อย่าเพิ่งกินหมดนะเดี๋ยวขอไปดูกวางตัวเป็นๆก่อน
ครับ
ห้ามกินหมดนะ
ไหน
รอก่อน ถ้ากินหมดเป็นเรื่อง
อ๋อ
อ่
เอาขอขอกินน้ำ
โอเค
า
หน่อยหิวน้ำหิวน้ำ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำโอเค
โอเค
อ่า
ได้ครับ
ไปละละ
ครับ
โอ้
ห้ามทานหมด
ครับ
ครับครับ
นะ
รอแป๊บ รอแป๊บ
เดี๋ยวเหลือกระดูกไว้ให้
โอ้
<laughs>
<laughs> มาเรามากันเป็นทีม
อืม
ครับ
เราจะต้องพิสูจน์อาหารและอีกทีมหนึ่งเขาจะไปดูกวางตัวจริงๆว่ามันหน้าตาเป็นยังไงกวางคำว่า
ครับ
Cervidae เมื่อกี้นี้เออเหมือนกับเราทำการบ้านมานิดนิดนึง Cervidae ไม่ใช่ชื่อร้านที่เท่ๆฟังดูเท่ๆ
ใช่
คืออะไรอะ
Cervidae ก็เป็นชื่อวิทยาศาสตร์นะครับที่เป็นภาษาละตินที่ใช้เรียก Family ของกวาง
ครับ อืม
ผมก็เลย เอาชื่อคำว่า Cervidae มาตั้งชื่อโครงการอ่า
เป็นชื่อฟาร์มเลยชื่อ
อ๋
เป็นชื่อโครงการของเราครับ
ร้าน
อ
อ่า
โอเคคล้ายๆสเปชีส์หนึ่งในการเรียกทางวิทยาศาสตร์
ครับ
ว่ามันคือ Cervidae
ครับ
คำว่า Cervidae นี่ก็คือจำพวกนี้ทั้งหมด
Cervidae จำพวกที่หน้าตาเหมือนกวางทั้งหมด
จำพวกกวาง
อ่าใช่
อ่า
ประมาณนี้
เราเลี้ยวไปเยอะแล้วกลับมาเรื่องเมนูอาหารกันดีกว่านะครับเมนูอาหารเนี่ย มันไม่มีเนื้อกวางอะเป็นไปไม่ได้
ใช่
เมนูที่หลักๆและขายดี ชื่ออะไรครับ
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัว อ่า Venison Rack ครับเป็น
Venison Rack
ก็เป็นสเต็กของที่นี่เป็นตัว
ครับ
signature ของที่นี่
signature เลย Venison Rack เนี่ยก็คือซี่โครง
ใช่ครับ ซี่โครงกวางใช่ครับก็คือว่าความพิเศษของตัวนี้ก็คือในกวางหนึ่งตัวเนี่ยครับ
ครับ อืม
อ่าเราก็จะมี วัตถุดิบตัวนี้แค่ประมาณแปดถึงสิบชิ้นอ่าอันนั้นคือความพิเศษของ
ใช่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 
Venison Rack ใช่ครับ
จานพิเศษเมนูพิเศษ
ใช่ใช่
เป็นเมนู
เมนูพิเศษวันนี้
กวางมันมีซี่โครงไม่กี่ชิ้นยังไง
พิเศษ ใช่ครับ
อ่าฮะ
<laughs> อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ได้เลยได้เลย
กวางเนี่ยเป็นสัตว์ที่เป็นวัตถุดิบที่เป็นเนื้อแดงอ่าเนื้อคุณสมบัติของเนื้อเขาก็คือค่อนข้างที่จะนุ่มเนื่องจากเส้นใยของเขาเนี่ยครับมีความละเอียด
โอเค โอ้
อ่าครับอันนี้ก็เป็นความพิเศษของกวาง
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเช็ดน้ำลายก่อน
ครับ
แล้วก็
ฟังแล้วน่ากิน
จะไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่
ไม่มีมันไม่มี
อ
ไม่มีมัน
ื
มัน
ไม่มีไข
ม
อ่าถ้
มันเลย
คอเลสเตอรอลน้อยสิ
าใช่ครับ
ใช่ดีกับสุขภาพด้วย
ดีต่อสุขภาพครับ
อ
ครับ
อันนี้คืออีกหืนึ่งอย่างที่เป็นความพิเศษ
มอือฮึ ครับ
ของกวางใช่
อืม
โอ้อิจฉาคนตรังจังเลยอ่ะมี
ครับ
ใช่
ของดีๆกิน
ครับเพราะเราเลี้ยงเป็นเชิงปศุสัตว์ครับ
ใช่เป็นอาหารโดยเฉพาะ อืมปศุสัตว์
อ๋อ
อ่าเรา
เลย
เข้าใจเข้าใจ
ก็เลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์อ่าเลี้ยงเพื่อแปรรูป
ครับ ครับนอกจากเอาเนื้อแล้วเนี่ยใช้อย่างอื่นบ้างไหม
ครับ ก็ประโยชน์ที่ใช้ก็เขาครับแต่ว่าอ่า
เขาไม่ใช่เรา
เขาไม่ใช่เราถูก
เขาครับ
อืมอืมอืม
ต้องครับ <laughs> ก็
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ให้เรากลับบ้านด้วย
ประโยชน์จากเขามาใช้ ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราก็ได้กลับ
โอเค
<laughs> พอเราได้เนื้อกวางเราเราก็จะทำการ
ครับ
อ่าแล่สไลด์เอาเอ็นเอาอะไรออกถูก
แล่ เอาเอา
ครับ
ไหมครับ
พวกมันออก
อ่าแล้วก็หมักทำการหมักเพื่อให้เกิดชุ่มฉ่ำของอ่าเครื่องเทศ
ครับ ครับ ครับ
อืม
เนาะแล้วก็ย่าง
ย่าง
นี่คือย่างอย่างเดียวนะ
ย่างอย่างเดียวครับใช่ครับ
ครับ อื
ฉะนั้นเราก็จะได้กินค่อนข้างจะเป็น
ม
original
ใช่
อืม
นะครับสัมผัสเนื้อได้เต็มที่
เติมแต่งเล็กน้อย
ครับ เติมแต่งเล็กน้อยส่วนใหญ่ก็
แค่เครื่องเทศเท่านั้น
ค่ะ
อ่าเครื่องเทศเกลือพริกไทย
ครับ เกลือพริกไทยแล้วก็
ครับ
จบแล้ว
ครับ
โอ้ไม่ต้องมีการแบบทำอย่างอื่นให้มันรู้สึกไงเอามีซอสมี
แล้วก็มี ซอสนิดนึงอ่า
ครับ
ครับ
มีน้ำสต๊อกมาให้โอเคอันนี้เมนูอะไรครับ
ไอ้ตัวนี้ก็เป็นผัดกะเพรากวางอะครับอ่าครับรสชาติรสชาติก็จะจัดจ้านนิดนึง
กะเพรากวาง อืม
ครับออกแนวใต้ๆ
ครับ
ครับ
แต่ไฮไลท์มันก็คืออยู่ที่เนื้อกวาง
อยู่
เนื้อ
อยู่ดี
ที่เนื้อกวางใช่ครับ
กวาง
ที่นี่กวางทั้งนั้น
เออ
กวางทั้งนั้น
เออน้องกวางทั้งนั้น
<laughs> น้องกวางเมนูเพียบเลยต้องเป็นกวางทั้งหมดอันนี้
ใช่ไหมครับ นะครับ
อันนี้ก็เป็นแฟตตูชินี่ซอสกวางใช่ครับ
เฟตตูชินี่ ซอสกวาง
ใช่ครับ
อืม
โอ้โหฟังดูแล้วมันน่าจะ ชักน้ำลายไหล
ต้องลองดูครับ
สลัดครับ
สลัดสี่ฤดูครับ
สี่ฤดูครับ
อ่าครับก็จะมี อ่าเป็นกวางแล้วก็เป็นกุ้งอะครับ
ฮะมีกวางด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเออ
มีเนื้อกวางด้วย
มีเนื้อกวางใช่ครับ
มีเนื้อกวางแทรกมา
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็เป็นซอสซอสเบอร์รี่ครับ
ครับ ครับครับโอ
ครับบลูเบอร์
อืม
เคมา
รี่ครับ ลอง
แล้วผมเห็นดูเหมือนจะอันนี้เครื่องดื่มนอกจาก อาหารแล้วมีเครื่องดื่ม
ใช่ครับที่นี่ก็จะมี
เป็นเหมือนค็อกเทล
เป็นค็อกเทลเป็นม็อกเทลครับ
อ๋อเป็นม็อกเทลค็อกเทล
มา
ใช่ครับ
ได้
อืม
อ๋อโอเคโอ้ยมันน่าสนใจเนาะ
ครับ ครับ
นอกจากที่จะ
เอาเข้ามาเสิร์ฟเลย
ครับเอ้ยมาแล้วมาแล
ครับมาแล้ว
สวัสดีครับก่อนอื่นขอแนะนำเป็นม็อกเทลนะครับ
้ว
ตัวนี้จะเป็น signature ของทาง
ชื่ออะไรครับม็อกเทลตัวนี้
อ่า ตัวนี้ชื่อ Cervidae Sunset นะครับ
โอ้โห
อ่าเข้ากับอ่าใช่ครับ
ชื่อสถานที่
อืมอืมอืม
แล้วก็เป็น sunset พระอาทิตย์ตกอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
อ๋อห้ามกินตอนนี้ครับเทวไทย
อ๋อ ใช่ครับก็สีจะ
รอเย็นกว่านี้เลยนะ
รอให้เย็นกว่านี้
layer เขาก็จะเป็นแบบคล้ายๆ
ครับ
เป็น layer เลยจะ
พระอาทิตย์ขึ้นตก
อ่า
เข้มไป
อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
จางไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็กินแล้วก็จะรู้สึกแบบสดชื่น fresh fresh น้ำ
อืม
ครับ
ผลไม้อ่า passion mojito ครับ
โอเค
แต่แต่ของทางร้านจะไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ตัวนี้
อ่าครับ
จะเน้นบรรยากาศแบบสดชื่นอากาศร้อนๆเนี่ยครับ
สดชื่นไม่มีแอลกอฮอล์ที่นี่
ใช่ครับก็มีโซดา
non แอลกอฮอล์
มีครับมีแต่ว่าแนะนำช่วงร้อนๆ
เอามีเหมือนกัน
ครับ
เป็นตัวนี้ไปก่อนครับผม
อ่า
ค่ะ
โอเค
โอเค
โอ้ยน่าสนใจน่าสนใจครับ
น่าสนใจ
แล้วก็อีกตัวเหมาะสำหรับ สุภาพสตรีแล้วก็ผู้หญิงเป็น
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นม็อกเทลเหมือนกันครับ มีชื่อว่าพิงกี้นะครับตามสีของเขาเลยครับ
พิงกี้ นั่น
ค่ะ
นั่นนะ
แน่เหมาะสุภาพสตรีเออแล้วผม
ของเราจะเน้นเกี่ยวกับความสดชื่นสดชื่น
ครับ
fresh fresh ครับผม
ครับสุภาพบุรุษผมอะไร <laughs>
อันนี้ไง อันนี้ไงอันนี้ไง
อ่า
อันนี้ไง
ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะผมลืม
ตัวนี้เป็น passion mojito ครับ
Passion Moon
โมชิโตะ
โมจิโตะ
โมจิโต
โมจิอ๋อ Passion Mojito โอเค
ครับส่วนอีกตัวก็ตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
อ่า เป็นไวน์กึ่งค็อกเทลนะครับ
ครับครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมีแอลกอฮอล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นไวน์
อืม
sangria ก็
ครับ
เหมาะสำหรับอากาศร้อนๆครับทาน
หอม
ครับ
สดชื่นอ่ะ
ทานคู่กับ อ่าครับผม
สดชื่นจริงๆขอบคุณมากเลย
ทานคู่กับเนื้อกวางอะไรอย่างนี้ครับก็จะแนะนำ
ครับ ครับผม โอเคคราวนี้มา
ค่ะ
ครับ
เรามาชิมกันดีกว่า
เชิญ
เชิญเลยครับสบาย
ผมควรจะชิมอะไรกันก่อนดีครับ
ลองเลยค่ะ
ถ้าแนะนำก็อาจจะแนะนำเป็นตัว venison steak ครับ
นี่ครับมาเป็นชิ้นมาเป็นชิ้นแบบนี้
venison ครับ
แหลกขึ้นมาหนึ่งแหลกครับว้าว น่ากินมากเลยน่ากินมากเลยชิมเลย
ชิมเลยครับ
ชิมเลยขออนุญาตครับ
ครับผม
เอาเลยครับตามสบายเลยครับ
ครับ เดี๋ยว ดูซิว่าเนื้อกวางจะนุ่มขนาดไหนนะครับฟาร์มนี้โอ้ย ฟาร์มนี้เนี่ยจะออก
อืม
เอ่อไปทางแบบ แต่งจานดูเหมือนจะเป็นค่อนข้างฝรั่งเศส
ครับ
อืม
เออเชฟฝรั่งเศสปะเนี่ย เห็นตัวดำๆ
ใช่ <laughs>
แล้วก็อ๋อต้องมี
อ่า
มีเก
น้ำต้องมี
เป็นเกรวี่
วี่ค่ะ
น้ำน้ำ
ครับ
เกวี่
น้ำน้ำ
ไอตัวนี้ก็กินกับมันกระแตงครับก็จะเป็นมันที่เอาเอามาสไลด์
ครับ
สไลด์แล้วเอาไปอบอะค่ะ
อ่า ไปอบ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ครับเป็นมันฝรั่งสไลด์เอาไปอบ
อืม
อืม
อืมหืม อืม โอเคท่านผู้ชมครับ feel
ครับ
feel ที่ผมชิมเนื้อกวาง คือเคี้ยวไปแล้วมองไปน่ะทำตาปริบๆอยู่ตรงนู้นน่ะ ก็สงสารนิดหน่อยนะแต่มันเราเลี้ยงเขาเป็นอาหารเนาะ
ใช่
แล้วพอก้มลงมาที่จานเนี่ยมันจุยซี่เขาเรียกว่ามันฉ่
ครับ
ำมันฉ่ำความเป็นเขาเรียกเหมือนสดครับเป็นเนื้อที่สดไม่ได้ฟรีซมาเลย
อืม
อร่อยลงตัวหอมเหมือนอารมณ์แบบย่างเตาถ่านโอ้ทำได้ยังไงมีเตาถ่านป่ะหรือใช้เตาแก๊ส
ตัวนี้ก็เป็นเตาสำหรับที่ย่างสเต็กเฉพาะอ่าด้าน
โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ใช่ครับด้านล่างก็จะเป็นพวกหินลาวาที่จะอ่า
อื
โอ
รักษาความร้อน
ม
้มีหน้
ต่าง
ดี
า
ดีกว่าทานอีก
ๆใช่ครับมันก็เลยจะทำให้มีกลิ่น
โอ้
อื
ของเตา
ม
อืม
ย่าง
ใช่
ใช่ครับ
อร่อยจริงครับท่านผู้ชมเนื้อไม่เหนียวเลยเนื้อไม่เหนียวผมคิดผมตัดพอดีคำแล้วเคี้ยววันนี้นะแทนที่จะเขาเรียกว่าเคี้ยวยากหน่อยไม่ยาก
อืม
แต่ผมเป็น texture ของเนื้อเนื้อกวางมากกว่า
นุ่ม ครับครับปกติผมก็เคยทานแบบเนื้อกวางแดดเดียว
อืม
อ๋อ
เราได้แบบ
<chuckles>
ไม่ได้สดแบบนี้อะ
ไอเนี่ย คือมันเริ่มต้นมันอาจจะดูหนึบ
ครับ
นะครับแต่พอสัมผัสเนื้อข้างในปุ๊บเนี่ยด้วยความที่มันสดเนี่ย
เออ
น้ำในเนื้อมันออกมาได้ชุ่มฉ่ำมาก
อืม
ใช่อันนี้ย่างมาแบบมีเดียมนะฮะ
มีเดียม
มีเดียมเอาเป็นมีเดียม
อืมสวยเลย
ข้างในยังนุ่มๆฉ่ำๆยังมีความจุยซี่อยู่นะและข้างนอกผิวนอกนี่ก็จะสุกแล้วก็มีกลิ่น
เกรียมๆนิดๆหินละวาหินละวา
อบอวนของควัน หินลาวา
อินลาวา
อืม
หอมจริงๆนะเมื่อกี้ผมแบบจับได้เลยอ่ะแบบเอ้ยเตาถ่านหรือเปล่า
อืม
อ๋อหินลาวา
ดีกว่าทาน
ใช่อร่อยอ่ะอร่อยจริงๆอร่อยจริงคือน้อยครั้งที่เราจะได้ทานเนื้อกวางชนิดแบบอย่างเงี้ยที่มันแบบออกสด
สดสด
สด
นะครับสดอร่อยมากเลยชิมชิมเชฟอุทัยชิมชิมอย่างอื่นเดี๋ยวดูว่า
ครับ
ค่ะ อันนี้เฟตตูชินีซอสเนื้อกวางค่ะ
รสชาติไง อืม
มาเจ๊เอมา
อืมอืมอืมอะไรครับอะไรเฟตตุชินี่หมุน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 
ลองเลยครับ
หมุนหมุนหมุน
ครับ
เส้นใหญ่ด้วยไง
ผมแย่งผมแย่งเชฟอุทัยช้าหิวข้าวอ่ะมาแบบเราต้องลองลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเฟตตูชินี่มีเนื้อกวาง
อืมเส้นหนึบมากเลยอะ
สุดท้ายแล้วผมก็เอาช้อนกลับมาด้วย
อืม ซอสเข้ม
เคยไหม
ซอสเข้ม
เคยเป็นไหมท่านผู้ชมกินไปกินมานะช้อนเพื่อนอยู่ในจานเรา <laughs> เอ๊ะทำไมมีช้อนมันเยอะจังวะ
ครับ
ขออีกคำหนึ่งขออีกคำซอสกวางอยากกินซอส
การันตีเลยบอกเลยครับน้องก่อน
ครับ
มันไม่คาวมันไม่มีกลิ่นแบบตึง
อืม
ปึ๊บขึ้นมาเหมือนเนื้อวัว
ค่ะ
ครับ
เนาะ
ถูกต้องครับ
เราจะได้ feel แบบกินเนื้ออารมณ์เนื้อเหมือนเนื้อวัวเนาะแต่นุ่มกว่าครับเป็นเนื้อวัวเกรดพรีเมียม
อืม
แต่นี่คือเนื้อกวางอ่าถ้าผมจะอธิบายให้ฟังเลยนะ ถ้าเรากินเนื้อกวางนะครับ
อืม
ครับ
มันคือเนื้อวัวเกรดพรีเมียมเนาะเทียบได้เนาะ นุ่ม ฉ่ำ ไม่เหนียวเลย ชอบครับ ชอบตรงที่ คอเลสเตอรอลน้อยมาก
ใช่ใช่ใช่
โหเนื้อแดงล้วนๆ แต่ก็นุ่มปกติแล้วเราทานเนื้อวัวเนี่ย
ครับ
เราจะต้องเลือกแบบ
ที่มีไขมัน
ที่มัน
มัน
แทรกอ่า marble ถูกต้องครับ
marble marble อ่า เราต้องเลือก marble ที่มันไขมันแทรกโหเนี่ยอ้วนยิบเป่ง
ครับ
<laughs>
<laughs>
อ่ะเล่นอย่างนี้
อันนี้ก็ต้องทานกับไวน์อ่า
ก็ได้
เอา
อืม
นะนะ
ครับ
เชนเกีย
เปลี่ยนเป็นไวน์นะอือ
อื
ครับ
หือ
มยาวเลย
ครับ คืนนี้ผมค้างนี่นะเชื่อไม่ได้นะ
<laughs>
ผมไม่กลับแล้ว
ครับ
ที่นี่นอนได้ไหมครับ
อันนั้น
ยังไม่มีมีที่พัก
ยังไม่
ยัง
หรือยัง
ยังไม่มีที่พักครับตอนนี้
ยังไม่มี
อืม
ครับ
อืม
อาจ
ที่ว่ามีที่พักด้วยตั้งเต็นท์แถวนี้เลย
ครับได้
พอเช้ามากวางหายไปสองตัว
<laughs>
อยู่ในเต็นท์
กินกวาง
กระดูกอยู่ในเต็นท์
โอเคครับ ถ้าเราจะมาที่ Cervidae เนี่ย อยู่ส่วนไหนของจังหวัดตรัง
Cervidae อยู่ด้านฝั่งทิศตะวันตกของจังหวัดตรังนะครับ
ครับ
ก็คือห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ
โอ้ยนิดเดียว
อืม
ใช้เวลาขับรถจากในเมืองมาที่ Cervidae ก็ประมาณ สิบห้า นาที
สิบห้านาที
อ่า ทางไปหาหาดปากเมงอะครับ เป็นเส้นทางเดียวกัน ครับ แต่ว่าจะอยู่ถนนเส้นรองลงมาอีกเส้นหนึ่ง
อื
ครับ
ม แล้วค้นหาจาก Google ปักหมุดได้ไหม
สามารถค้นหาจาก Google หรือว่าจาก Facebook ได้ครับโดยที่พิมพ์คำว่า
ครับ
Cervidae
อืม
ครับ
โอเค เจอทันที
เจอทันที
มีเบอร์โทรไหมครับ ฝากเบอร์โทรตรงนี้
อ่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เดี๋ยวขึ้นไว้เลย
ก็เป็น ศูนย์ เก้า ห้าสอง
อืม
ห้า หก ครับ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง ครับ
ศูนย์เก้าห้า สองห้าหก
เก้าหนึ่งเจ็ดสอง
เก้าหนึ่งเจ็ดสอง
ครับ
ครับ ท่านผู้ชม หลงทางนะ
โทร
โทรเลย
โทรเบอร์นี้เลยโทรเบอร์นี้เลย
ได้เลยครับใช่ครับ
โทรมาเลย เดี๋ยวน้องกรไปรับ
พี่เบ
ครับ
ไม่ใช่มีแต่อาหารอร่อยนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเออฟาร์มกวาง
ครับ
มีแต่อาหารกวางอย่างเดียว
ครับ
ที่นี่เขามี Coffee Cafe ด้วยนะ
คาเฟ่คาเฟ่
อ๋อ
อ่า Coffee Cafe เนี่ยเมื่อกี้ผมแอบเข้าไปนั่งมาละ
ครับ
เราก็สไตล์เราอะเนาะ
ครับ
มาตรฐานเราก็คืออเมริกาโน่ร้อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
รสชาติดีมาก
นี่นี่นี่เห็นเชฟไทยเตรียมไว้ให้ผมเนี่ยผมยังไม่ชิมเลย
อ่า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 รสชาติดีมากครับแล้วข้างในมีครัวซองมี
อืม
มีเค้ก
ขนมปังมี
เค
อ่า
เค้ก
้ก
อ๋อ
ฉะนั้นฉะนั้น
นอกจากกินข้าว
อ่าใช่
อืม
มาถ่ายรูปสวยๆที่ฟาร์ม ครับที่ร้านกาแฟนะครับแล้วก็ที่ห้องอาหารข้างบนก็สวยมันจะเห็นภาพพาโนรามา
อ
ครับ ก็จะเห็นเห็น
ืม
ฟาร์มกวางอยู่ข้างหน้าจากข้างบนเลย
จากมุมบน มาลงมาเห็นเห็นกวางเต็ม
ครับ เห็นกวางเลยเห็นกวางเต็มเลย
ครับ
แล้วเรายัง
ชอบตัวไหนยิงเลย
จะอ่าฮะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฮะแล้วเรายังไปให้อาหารกวางได้ด้วย
ครับ
อืมใช่
นะครับ คือจริงๆมันไม่ใช่เหมาะกับแค่เอ่อหนุ่มสาว family เข้ามาสม
มานั่งกินข้าว อ๋
อืม
นะครับ
ค่ะ
อ
อาหารมีทั้งกวางมีทั้งสลัดมีทั้งอาหารจานเดียวด้วย
ครับ ครับ ครับ
ครับ
โอ
อ่าและเครื่องดื่ม
้
ผมว่ามันก็ต้องมาซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะเชฟเอนะ
ใช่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 
นะครับ
ไม่ผมไม่กลับละ
ผมไม่ครับ <laughs> จะเรียกว่าเป็นร้านอาหารแหมก็ดูเขามีหลายอย่างเนาะ
ใช่
จะเป็นทั้งคาเฟ่เป็นทั้งฟาร์ม
เขามีคาเฟ่ด้วย ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับที่ดูช่องเราอยู่ก็
ครับ อืม
ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวเมืองตรังนะครับ
ครับ
จังหวัดตรังก็ที่นี่เป็นอีกแห่งหนึ่งที่คุณต้องมาเช็คอิน
จำเป็นเลย
จะต้องมา
มันพลาดไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะที่นี่คือช่องคุณรู้หรือยัง
คุณรู้หรือยัง
Okay. Yeah.